สวัสดีนะ วันนี้น้องก็จะมาทำ challenge ห้ามโดนสีม่วงนะนะถ้าโดนสีม่วงเมื่อไหร่นะก็จะแพ้ทันทีเลยนะนะไปกันเลยนะ ไปกันโวยไปกันโวย ไปกันเลยนะไปกันเลยนี่กระโดดเยอะๆนี่เยอะ เอือ โอ้ยเจ็บจุงเปย ไปไป ไป ไป ด่านอะไรทุกคนด่านอะไรหรอเนาะยังไม่เคยเล่นด่านนี้เลยอ่ะ ด่านใหม่เหรอ โอเคเนาะไปเลยเนาะ อาจารย์นี่ไปเลยเนาะ ง่ายง่ายไปใหญ่ ห้ามโดนสีม่วงนะครับถ้าโดนสีม่วงนี่คือแบบ จบคลิปด้วยนะเนาะจบคลิปเลยอ่ะ จบคลิปยังเนาะ ยังไม่จบคลิปใช่ไหมเนาะนี่เนาะกระโดดไปเลยเนาะ ไปเลยเนาะไปเลยไปเลย อาจารย์นี่ไงเกือบ เล็กดัดฟันตัวเล็กๆปากชมพูเราเป็นกระจกอ้อยและตรงสเปคไม่ได้ลายอะพี่ไม่กัน ว่ายม ยังไม่ถึงเยอะจ้าจ้าอาจารย์นี่เกือบอะ ลืมกระโดด ไปไม่เจอเงี้ยว่าตายบ่อยมากเลยอะ ตายบ่อยบ่อย แต่จะไม่ใช้ชิปล็อกแล้ว ง่ายไง ลำมีไลขีจูลาลาลำมีไลขีจู ลำมีไลขีจูลาลาลำมีไลขีจู ฮิ น้องเป็นเด็กนะเนาะ น้องอายุตัวใหญ่อะน้องอายุ10น้องอายุ10 ขวบนะ ถ้าน้องเล่นไม่เก่งอะยายก็ขออภัยไปด้วยนะ แป๊บนึงนะ โอ้ยมาถึง นี่สีชมพูหรือสีม่วงอะน้องมองเป็นสีม่วงนะเนาะบ๊ายบายเนาะ บ๊ายบายนะเนาะ